สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวของแปลกๆกัน เป็นอุปกรณ์ยุคบุกเบิก <laughs> ยุคไดโนเสาร์ไดโนซอรัส Motorola MT1000 ครับ ตัวนี้ อยู่ในข่ายวิทยุสมัครเล่นนะครับ ย่าน 14 ผมเองผมใช้ มีทะเบียนเรียบร้อยตัวนี้ แบตเตอรี่ผมแพ็คแบตเองเป็นขนาดสั้นนะ ปกติแล้ว MT1000 รุ่นก่อนจะยาวมากใช่ไหมแล้วเวลาเราพกไปไหนเท่ อันนี้ก็ทำไมถึงซื้อมา มันมีความคลาสสิกสวยงาม ดูทรง นักวิทยุสมัครเล่นยุคใหม่ๆ น่าจะไม่ค่อยมีใครโหยหามันละครับ ใช้งานได้ดีสัญญาณแรง อันนี้รุ่นนี้ Motorola MT1000 8 ช่อง ก็ มี Memory 8 เมมเนาะ ผมอยู่เชียงใหม่ตอนนี้ ผมโปรแกรมช่องที่ 1 เป็น 144675 Repeater เชียงใหม่ ก็เดี๋ยวลองกดดูนะครับ โอเค มีสัญญาณตอบกลับ การใช้งานไม่มีอะไรยุ่งยากครับ เพียงแค่คุณโปรแกรม ช่องความถี่ไป มีสัญญาณแล้ว โปรแกรมช่องความถี่ไป มี Memory ทั้งหมด 8 ช่อง เราก็จำเอาช่องไหนเป็นอะไร ช่องที่ 2 เป็น Repeater ลำพูน ไม่แน่ใจเปิดติดไหม ไม่ติดนะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้ผมแพ็คเองแล้วเราก็ตัดสั้นใช้แบตเตอรี่ลิเธียมโพลิเมอร์ 3 เซลล์ครับ 12.6 โวลต์ ทำที่ชาร์จตรงตูดมันเอง เครื่องก็จะสั้นๆ ดูน่ารัก ทนทาน ตัวนี้เปลี่ยนอะไรมาบ้างที่ซื้อมาแล้วก็ทุกคนจะประสบปัญหาเลยคือลูกบิดของเจ้า Moto MT1000 นะครับ มันจะแตกง่าย ซื้อมาแป๊บเดียวมันก็แตก มันเป็นยางเนื่องด้วยอายุมันนานมาก MT1000 นี่ โอ้โห ตั้งแต่สมัยผม เห็นพี่หน้าบ้านเนาะเขาเป็นนักวิทยุสมัครเล่นยุคบุกเบิกเลย <laughs> ก็อยากไปสอบกับเขาแล้วก็ไปสอบมาเห็นเขามีเหมือนกัน ตอนนั้นพี่เขามีอะไรนะ TS 28ป่ะครับ ไม่แน่ใจ อ่ะ เรามาเข้าเรื่อง MT1000 ต่อ ปุ่ม กดส่งใหญ่มาก เปิด Repeater เชียงใหม่ มีปุ่ม volume นะครับ อันนี้เปลี่ยนเป็นลูกบิดเหล็กอลูมิเนียม CNC เรียบร้อยแล้ว ข้างบนนี้เป็นสเกลเป็นมอนิเตอร์ เอาไว้กดมอนิเตอร์ฟังสัญญาณต่ำๆ นี่ปรับได้ 3 อัน เอาไว้ตรงกลางมีเสียงนะครับ เอาไว้ขวามือเป็นเงียบไปเลย แล้วก็ ตัวนี้สแกนในความถี่ มีเพื่อนสมาชิกคุยกันแต่ผมไม่แน่ใจช่องไหน สัญญาณ ตัวนี้มันจะได้เปรียบเครื่องรุ่นใหม่ๆ ก็ภาครับภาคส่งก็จะดีกว่าเยอะ เดี๋ยวผมจะมาลอง test เรียกเพื่อนสมาชิก บน Repeater เชียงใหม่ดูนะครับแล้วลองดูว่าสัญญาณมาดีไหมใหม่อำเภอสันกำแพง ก็เดี๋ยวจะลองเรียกดูเสายาง rubber duck เดิมๆของเขานะ นี่ มันก็จะมี ผมแกะเสาให้ดูครับ เสาโมโต จะมีตรงนี้ อันนี้เขาเรียกเสาแต้มดำ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าแต้มสีอะไรเป็นของย่านไหนนะ แต่ผมมีอีกอันนึงเป็นตรงรุ่นเลยเป็นของคูลอต คูดักกี้เป็น หางเล็กๆขึ้นไปดูเท่อีกแบบ เดี๋ยวผมลองเรียกดูนะครับ ว่ามีเพื่อนสมาชิก standby ไหม ขออนุญาตใช้ความถี่ครับ มีเพื่อนสมาชิกสถานีใด standby อยู่ตอนนี้บ้างครับ ขออนุญาตทดสอบสัญญาณหน่อยครับ จาก Echo 22 Zulu Victor Papa ครับผม เงียบ ขออนุญาตครับ มีสมาชิกสถานีใด standby อยู่ในความถี่บ้างครับ ขออนุญาตทดสอบสัญญาณครับ จาก Echo 22 Zulu Victor Papa ครับ
มาดีครับท่าน Repeater เชิญ
ครับ สวัสดียามเย็นครับ เพื่อนสมาชิกสถานีใดครับ
เป็นเอไฟบราโวอินเดียนฟ้าท่านมาดี
ครับ รับทราบข้อความเลยครับ ยังไงกราบขอบคุณนะครับ Hotel Sierra 5 Bravo India Alpha Echo 22 Zulu Victor Papa ครับ
ครับครับ73ครับเคลียร์
โอเค เราก็จะเห็นภาค ทั้งรับทั้งส่งนะ เสียงมันดังฟังชัดสไตล์ Motorola MT1000 อยู่ละ รุ่นเก่ากึก ก็ผมอยู่ห่างจาก Repeater เชียงใหม่ไปประมาณ 20-30 กิโล Repeater อยู่ต่างอำเภอกัน แต่ว่าเขาอยู่ location ที่มันสูงกว่า ผมจะบอกว่า Moto MT1000 เดี๋ยวผมถอดแบตเตอรี่แพ็คให้ดู ครับ เดี๋ยวถอดให้ดูนะ ดันไปด้านนี้ อุ๊ยเกือบตก <laughs> โอเค แล้วก็จะเห็นแพ็คจิ๋วๆอย่างนี้นะครับ อันนี้ตกมาหลายรอบแล้วครับ ตูดคอนไปหมด หัวมันก็จะมีอยู่แค่อย่างนี้นะ ก็ได้มาราคา ผมจำราคาไม่ได้ละ นานมาก แบตเตอรี่แพ็คเข้าไป โอ เครื่องก็จะติด ไม่มีอะไรมากครับ หน้ามืดๆเลย ข้างบนนี้เป็นไฟสัญญาณ กดส่งจะขึ้นสีแดงนะครับ เวลารับสัญญาณก็จะขึ้นสีเขียว นอกนั้นก็ไม่ได้มีฟังก์ชันอะไรใดๆทั้งสิ้น มี8ช่องคุณหมุนไปเลย จะอยู่ช่องไหน นี่ Repeater ลำพูน
สวัสดียามแลงทุกท่านทุกสถานี
ลองฟังครับ อันนี้จากลำพูนนะครับ ผมอยู่จังหวัดเชียงใหม่
ขณะนี้เวลา 17:13 นาที
ลองฟังดู
เดี๋ยวเสือไฟจูเลียตกิโลวิสกี้ปิ้งมาถึงบ้านแล้วเนอะมาถึงบ้านแล้วครับเวลานี้
ขาประจำครับ
สภาพดินฟ้าอากาศที่จังหวัดลำพูนเวลานี้ความร้อนอุณหภูมิขึ้นอยู่ที่ 27 องศาของจังหวัดลำพูนครับ ร้อนก็ไม่ใช่จะว่าหนาวก็ไม่เชิงครับ
ธรรมดาที่ไหน
ปานกลางเนาะที่จังหวัดลำพูนเวลานี้ 27 องศาของจังหวัดลำพูน เนอมาถึงบ้านแล้วครับ เดี๋ยวจะไฟแซดวีคิวไฟเจเคดัมยูปิกมาถึงบ้านแล้วเนอ
โอเค เราก็จะได้ยินกลิ่นอายแบบ ภาษาคำเมืองนะ
ไฟดับยู
อันนี้
ผมไปกับหน่อย
อีก channel อ๋อ อันนี้ช่องตรงนะครับ
ติดนะครับ ขนาดไปเทคโนนี่มาได้นะ
144925 ครับ
มันกรุงเทพมันดี
สถานีนี้น่าจะอยู่
ด่าไม่ได้หวานมาแล้ว
ห่างจากผม เกิน 15 กิโลทางอากาศนะ เป็นช่องตรง
ต้องผมไปแล้วโควิดระบาด
ก็ถือว่ารับสัญญาณได้ดีมากครับ เป็นเครื่องรุ่นเก่า ที่ตอนนี้ผมคิดว่า ราคามันก็น่าจะพอสมควรอยู่ แต่สวยตัวนี้ผมไป คือซื้อมาแค่ตัวเปล่านะครับ เปลี่ยนคลิปหลังเอง เปลี่ยนลูกบิด CNC เอง เสานี้เสาเดิม แต่ว่าผมเอาท่อหดหุ้ม เพราะว่าข้างในมันแตกแล้วครับ เนื่องด้วยอายุอานามันเยอะมากแล้ว ก็เอาท่อหดหุ้มให้มันใช้งานได้นาน ส่วนเพื่อนๆนักวิทยุสมัครเล่นคนไหนที่ สนใจใน Motorola MT1000 แล้วชอบรุ่นเก่าๆ ดูรูปทรงมันดูไม่เบื่อนะ ไม่เหมือน iPhone เดี๋ยวนี้ที่ จับแวบๆแวบๆ 4-5 ปีเบื่อ ไอ้นี่ ยาวเลยครับ เพื่อเอาไว้เป็นทางเลือกในการตัดสินใจเนาะ มันก็จะมีรุ่น 6 ช่อง 8 ช่อง 16 ช่อง 99 ช่อง 99 ช่องจะมีปุ่ม แล้วก็ รายละเอียดปลีกย่อยผมไม่รู้อะ เพราะว่าผมไม่เคยมี ผมใช้แต่รุ่น 8 ช่องตอนนี้ ถือว่าเพียงพอสำหรับผมนะ ไม่เยอะไม่น้อยไปอะ ยังไงเอาไว้ตัดสินใจนะครับ ผมขอจบการรีวิว Motorola MT1000 เอาไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ